ไอ้ตั้มสไตล์ Channel ยินดีต้อนรับครับผม มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดวิธีการกักตัวสิบสี่มื้อด้วยเมนูไข่สิบสี่เมนูครับผม เริ่มที่เมนูแรกเลยครับ เมนูง่ายๆครับ ไข่ลวกโอวัลติน ไปเบิ่งเลยครับผมว่าเฮ็ดจั่งใด อันดับแรกนะครับ เอาไข่ไปใส่ในหม้อต้ม ด้วยน้ำเดือดเลยนะครับ ตั้งเตาแก๊สไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ตั้งเตาแก๊สไว้ท่าแล้วครับผม นี่ครับ ครับ รอน้ำเดือด แล้วก็จะเอาไข่ใส่ลงไปนะครับ รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราจะเอาไข่ไปใส่ลงไป เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนครับผม ครับผม ตอนนี้น้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ใส่ลงไปนะครับ นี่ครับ น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วครับ ครับ เราจะเอาไข่ใส่ลงไป ก่อนจะเอาไข่ใส่ลงไปนะครับ ปิด ปิดแก๊สเลยครับ ปิดเตาแก๊สเลย น้ำเดือดเสร็จแล้วปิดเตาแก๊ส ใส่เกลืออีกนิดนิดหน่อยนะครับ ใส่เกลือลงไปอีกนิดหน่อย แล้วก็ทีนี้ เอาไข่ของเราใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ นี่ผมต้มลูกเดียวนะครับ อ่า ไข่ลงไปเสร็จแล้ว ปิดฝาเลยครับผม ต้องปิดแก๊สด้วยนะครับ ใส่เกลือ ปิดแก๊ส แล้วปิดฝา รออีกประมาณห้านาทีครับผม เดี๋ยวกลับมาดูว่าเป็นยังไง ผมก็ถาเบิ่งอีกจักห้านาทีนะครับ ถิ้มไว้สักห้านาที โดยที่บ่ต้องเปิดแก๊สนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะเป็นจั่งใดนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็ครบห้านาทีแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าจะเป็นจั่งใด อาจจะบ่ค่อยชัดนะครับ เพราะผมใช้กล้องหน้า แล้วผมคว่ำมือนี่ นี่ครับ ห้านาทีเสร็จแล้วครับผม โอ้ยฮ้อน เอาละครับ ผมจะตักแล้วนะครับ เอามันขึ้นมาครับ ก่อนจะเอาขึ้นมาต้องไปเตรียมน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนครับผม เราต้องเอาน้ำเย็นมาไว้ใส่ไข่ เอาละครับ เสร็จแล้วครับ ตักขึ้นมาเลยครับ ครับ ตักขึ้นมาเลยครับนะครับ ตักขึ้นมาก็มาใส่น้ำเย็นด้วยนะครับเนี่ย น้ำเย็น มาใส่ลงไป รอให้เย็นนะครับ นิดหน่อย เรียบร้อย นี่ครับ ไข่ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วเอาไปเคาะเลยครับเนี่ย อุ่นแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เบิ่งกันครับ จะเป็นไข่ลวกบ่ครับ ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ที่นี่จะมาเคาะตอกให้เบิ่งเลยนะครับเนี่ย อ่า ผมก็เฮ็ดโอวัลตินมาแล้วครับ เราจะกินโอวัลตินกับไข่ลวกครับผม เดี๋ยวผมจะเคาะให้เบิ่งนะครับว่า สิเป็นไข่ลวกคือเฮ็ดบ่รอห้านาทีแล้วเข้ามา ลักษณะสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ เคาะแล้วครับผม ไข่ลวก ไปเบิ่งใกล้ๆนะครับนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ลักษณะของไข่ลวกอย่างนี้นะครับ ครับผม ถ้าผู้ใดบ่มักลวกขนาดนี้ก็ลดปริมาณลงได้ครับผม จากสี่นาที สามนาที สี่นาทีก็ได้ครับ แต่พอดีผมให้มันมีแบบเนื้อๆเนี่ยครับ ก็ต้องการประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ไข่ลวกประมาณนี้ กินกับ โอวัลตินกาแฟโจ๊กได้เบิดเลยครับผม ผมให้เบิ่งใกล้ๆเลยครับ ผมย้านมันเหี่ยไหม เนี่ย นี่ครับไข่ลวก ทำง่ายๆ ทำได้ง่ายๆ เมนูกักตัว เมนูแรกของมื้อนะครับ นี่ครับ ไข่ลวกโอวัลติน ครับ วิธีการกินกะบ่ยากเลยครับ คนโอวัลตินไว้รอเลยครับผม นี่ครับ โอวัลตินพร้อม นี่ครับ ปรุง แล้วแต่มักเลยครับ พริกไทย พริกไทย ซอสแม็กกี้ ใส่ไปแต่มักเลยครับ มักหน่อยก็ใส่หน่อย มักหลายก็ใส่หลายครับผม พร้อมกินครับผม เช้าๆ นี่ครับ ให้เบิ่งใกล้ๆเลยครับผม ครับ ครับ ไข่ลวกโอวัลติน จัดให้เบิ่งเลยครับผม อืม กับโอวัลตินครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เสร็จไปแล้วครับ ไข่ลวกโอวัลติน สูตรฉบับกักตัวสิบสี่มื้อ เมนูแรกผ่านไปครับ พ้อกันเมนูที่สองครับผม คลิปหน้าครับ